วันนี้ผมและลูกคุณหนูน้ำหนึ่งจะมาทำขนมสุดแปลกที่แรกและที่เดียวในโลก นั่นก็คือ โอริโอใสยักษ์ซึ่งเราใช้เวลาคิดค้นกันมานานถึงสองเดือน แต่ทว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่ทำให้อาจุมาต้องหลั่งน้ำตา
เอาเลยทำเลย ไหวเปล่าเฮ้ย ร้องไห้เลย
สุดท้ายแล้วผลงานชิ้นโบแดงของพวกเรา มันจะกินได้หรือไม่ และเหมือนกับต้นฉบับไหม ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ไม่รู้ว่าอาชีพผมกันได้แล้ววันนี้ สวัสดีครับผมคุณหนูทัชชี่นะครับแล้วก็ลูกคุณหนู อีกหนึ่ง
เขาไม่ใช่ลูกคุณหนูทุกคนคราวที่แล้วน่ะเขาทำโอริโอยักษ์ไปแล้ว แต่ทัชชี่นะคะทุกคนหัวใสอยากทำโอริโอใส
ฮะ
ตามหัว
ว่าว่าหัวกลวงมาเลยก็ได้ หรือหัวกลวย
หัว ใช่ค่ะ
อะไรอะไรของมึงมึงจะด่าอะไรกูอีก วันนี้เราจะมาทำโอริโอใสยักษ์ก็คือว่าผมไปทำการค้นคว้าเรียบร้อยนะครับคนคือการที่ทำโอริโอใสได้เนี่ยมันมีอยู่แค่วิธีเดียวนั่นก็คือ นั่นก็ นั่นก็คือ
คืออะไร
วิธีการจะบอกเนี่ยแหละแต่รอดูไปวัตถุดิบของเราทั้งหมดก็มีตามนี้ กลิ่นวานิลาเนยน้ำตาลไอซิ่งน้ำเปล่าน้ำตาลแป้ง
แป้งอะไรพี่
อ้าว แป้งอะไร
แป้งเนี่ยผสม เอาแป้งมัน เพราะว่าแกมันไร้ประโยชน์ในการทำอาหารเนี่ยอะไรก็เฟลเพราะว่าเบิกตัว
แน่
มัชเมลโล่ตัวเมียดีกว่า เข้ามาเลยเออ งั้นแกก็ไม่เป็นประโยชน์แล้วไป
เล่นกีตาร์อยู่
ถ้าดูแปลกๆยังไงไม่รู้มันไม่ดูไม่ใช่กีตาร์วันนี้นะครับผมขอเบิกตัวมัชเมลโล่ตัวเมียมานะรู้สึกว่าตัวนี้น่าจะทำขนมเก่งเดี๋ยวจะดูกันว่ามัชเมลโล่จะทำโอริโอใสของเรารอดหรือไม่ ทำดิ ไม่ เราต้องใช้น้ำอุ่นนะเพราะว่าจะเข้ามาเวฟก่อนประมาณสามสิบวินาที พูดเถอะถ้าไม่ไม่หาพอ พูดเลย แกไม่รอดแน่ โอ๊ยอะไรของมันเนี่ย มันเป็นบ้าอะไรวะเอาไปเก็บดิ เอาอีหนึ่งกันวะ อะไรน้ำอุ่นๆจับแล้วอุ่นอุ่นจริงไหม อุ่นไหม อ่ะใส่น้ำลงไปครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลต้องรีบใส่น้ำตาลก่อนที่น้ำจะไม่อุ่นเพราะว่าไม่งั้นน้ำตาลจะไม่ละลายครับ
ครับเชฟ
มันก็รีบเกินก็ต้องคนเรื่อยๆนะครับให้มันละลายให้หมดนะฮะ ทำ โอริโอใสไม่ใช่ตำส้มตำ ไม่ต้องเลยมันเลอะเทอะเนี่ยไอ้บ้าจะเล่นใหญ่เหลือเกินพี่ถอดหน้ากากไม่เล่นนะมึงใส่หน้ากากที่กล้าเล่นเหลือเกิน ฮะ โอเคครับคนพอคนละเอียดเรียบร้อยมันละลายเป็นน้ำเรียบร้อยปุ๊บเราไปใส่แม่พิมพ์นี้กันนี่เป็นแม่พิมพ์ลายโอริโอนะผม เห็นไหม เออ มึงทำอะไรเนี่ยเอาจริงไปขึ้นมาจากไหนมันชักอะไรได้ทั้งวันเลยหรือไง เขี่ยหัวนมเล่นอย่างเงี้ยเหรออ่ะมาไปใส่แม่พิมพ์กันตามมาอันนี้คือหม้อนึ่งนะฮะ อืม เห็นอยากจะทำเป็นเพลงแบบมัชเมลโล่นะแต่ตีโกมันเป็นกีฬาสีอะไรไม่รู้รัวอย่างเดิมอันนี้คือเรากำลังทำตัวแป้งโอริโอใส่นะผมเราแค่เทลงไป ในแม่พิมพ์เลย อืมประมาณนี้ เว้ยเหี้ย ก็เดี๋ยวเราใส่น้ำให้นึ่งก่อนนะทุกคน โอ้ยเปลืองน้ำเนาะ โอ้ยอะไร เออก็นี่เอาแก้ใส่ ไม่พอ อ๋อ น้อยใจยัดหัวเข้าไปเนี่ยเหรอฮะ ยัดหัวเข้าไปเหรอ อะไรได้ไงวะ โอ๊ยอะไรวะเนี่ย เป็นบ้าอะไรวะ อะไรได้ไงวะ โง่จริง ใส่น้ำก่อน เรียบร้อยครับทุกคนเราจะใช้ไฟแรงในการนึ่งนะครับสามสิบนาที โดยประมาณมาขั้นตอนการทำครีมนะทุกคน นี่ไอซิ่งใส่ลงไปเลย ตัวมดขึ้นเลยนะเนี่ย เนยไปเลยก้อนเบ้อเร่อ แล้วก็ผงกลิ่น vanilla extract นะครับ ใส่ไปสองช้อน ไม่เสียงเหมือนกันวะ
โดนัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ ใครลงมามีลงมา
โอ้ มัชเมลโล่เต้นอาโกโก้ซะด้วย ยังแซ่บดูบ่อยเหมือนกันนะเราอะทำเป็นไม่รู้เรื่องนะทำเป็นแอปแอนจริงดูบ่อย
วันนี้ขอนำเสนอคำว่า แอ้
ใส่ไปสองช้อน ชาเฮ้ย อะไรแค่นี้อะไรเนี่ยถึงกับลม
เฮ้ยท่าแปลกๆ
เฮ้ย คิดดีไม่ได้แล้วนะมึงเนี่ย ใส่ชื่อดีๆหรือจะให้ขึ้นด้วยท่ายาก อุ้ยเจ็บปะ เจ็บปะเนี่ยถอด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 เลย ถอดเลยถอดเลย ไหวเปล่าเฮ้ยเจ็บปะเนี่ยขอโทษขอโทษเจ็บปะเนี่ยไหนดูก่อนดูก่อน จมูกหลุดปะเนี่ย ดูก่อน ให้จูบไหมรักษาทุกอย่าง เฮ้ยเจ็บจริงไหมเจ็บจริงลุกขึ้นมา เร็ว
เจ็บมาก
ร้องไห้เลยเจ็บมากเลยเหรอ
อืม
เฮ้ยลุกขึ้นเลยพาวะลุกขึ้นมามามาฟอเลย ไปไปลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นไปนั่งก่อนนั่งให้ดีไป ไปไปนั่งให้ดีดี
แล้วตอน
กระแทกเหรอ กระแทกยังไงอะ
แยกเสยเลย
ดีที่มีกล้องอยู่ ถ้าไม่มีกล้องอะ กูโดนแน่ๆเลยขอโทษ พาพาไปหาหมอพาไปหาหมอไปเลย
ไม่ทำไม่ทำต่อเลย
ไม่ไม่ทำแล้วแกสำคัญว่ะ ไม่แกแกเจ็บฉันก็ไม่ทำช่างแม่ง
เจ็บนิดเดียว
ไม่นิดอะ
นี่
ดูโกรธกูมากด้วย
ไม่โกลัวไม่ทำต่อเลย
ไม่น่าจะนิดเดียวโอ้ยน้ำตาไหลเลย อุ้ย ร้องทำไมอะ ร้องทำไมเอ้ามึงเจ็บหรือไม่เจ็บเนี่ย ไม่ปวดจมูก
ไปเลย ไปเลย
ไม่ไป
ไป
ไม่ไป
ไป
ไปอย่าโดนด่า
ไม่เอาไปเลย
มึงด่าเลยเนี่ย
ไปไป
ไม่อ่ะรอรอรออ่ะ
ไม่เอา
เฮ้ยจะรอจะรอ
นี่เดี๋ยวรู้แล้วมันไม่เจ็บ
กินข้าวก่อนไหมข้าวแกมาละ
โอเคสบายมาก
แล้วร้องไห้ทำไมสบายร้องไห้ทำไม
ตอนแรกมันเจ็บแต่มันดีขึ้นแล้ว เฮ้พร้อมแล้วงอน
ทำทำมันก็ใสๆอยู่ดีน้ำตาก็แตกเฉยอันนี้คือร้องไห้นะแต่แบบว่าไม่ได้ร้องไห้เพราะเจ็บนะผมดูทรงแล้วเขาน่าจะร้องไห้ที่แบบว่า รู้สึกว่าผมประคับประหงมเขามาก
ไม่ใช่
ซึ้งในความรักของผม
อะ ไม่ใช่
ใช่แน่ๆเลย
ไม่ใช่
ร้องไห้ทำไม
ตอนแรกมันเจ็บ เจ็บอยู่
พอมาโอบปุ๊บร้องไห้เลยเนี่ยเพราะความรักประคับประหงมของฉันนั่นเลย
ไม่ไม่อยากให้เครียด
โอ้โหไม่ใหญ่เครียด ร้องไห้โอ้ยเครียดหนักกว่าเดิมอีก
เอาแล้วเสร็จแล้วหายแล้ว
ไม่
ชิลเลยตอนนี้
ถ้าจะหายจริงก็ใส่หมวกมัชเมลโล่ก่อน
ไม่เอาไม่อยากใส่แล้ว
นี่เป็นตัวเจ้าปัญหาจริง ว้ายฉี่อยู่อ่ะเท่านี้ ขอโทษนะโอ้ยไอ้ของไม่ดีไปแล้วเป็นไงบ้าง
เพลงไม่เป็นไรแล้วพี่
ออกมา
อะไร นะต่อเร็ว
ไม่เป็นไรจริงวะเนี่ย
ยิงแต่แล้ว
งั้นใส่ต่อ ฉันเป็นคนใส่เองแกเป็นคนทำ
ไม่เอา
มันต้องมีมัชเมลโล่
เขาเป็นอะไรแล้ว
ไม่ได้มันอันตรายเกินไป ฉันไม่อาจให้แกไปเสี่ยงอันตรายอย่างนั้นได้อีกต่อไป
นี่คือรางวัลตุ๊กตาทอง
ทุกคนตอนนี้นะคะเหมือนเนยมันกำลังเป็นก้อนอยู่ อะไรไม่เป็นไรแล้วดีแล้วดีแล้วดีแล้วมาทุกคนตอนนี้นะคะเหมือนเนยมันกำลังเป็นก้อนอยู่นะทุกคนมันต้องรอสักพักหนึ่งนะทุกคนกว่าเนยอ่ะมันจะแบบว่าเหลวกว่านี้มาทุกคนเราจะเคลื่อนย้ายน้องอันนี้ลงไปในอันนี้แทนให้เลย เขาจะลองปั่นทั้งเนยแข็งๆดู
โอเคครับทุกคนสามสิบนาทีแล้วนะฮะมาดูกัน นี่ อืมแต่ว่ามันจะใสๆนะ texture มันแบบเดี๋ยวขอลองจิ้มหน่อยดิ เฮ้ยมันหนึบๆเลยไม่รู้ว่าสำเร็จหรือเปล่าทุกคนมันดูนิ่มๆว่ะอย่างนี้จะมีตะกอนนิดนึงนะเขาว่าแป้งบางทีแบบตอนเรานึ่งนานๆอ่ะแป้งมันจะแบบไปออยู่ข้างใต้นะทุกคนไม่รู้ว่าจะใสขนาดไหนนะเดี๋ยวรอดูกันดีกว่าครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวไปทำอีกอันนึงรอ
เสร็จแล้วทุกคนมันเซ็ตตัวมากเลย ไม่ ไม่รู้มันเซ็ตเกินไปไหมนะทุกคนตอนนี้มันงัดออกมาจากไอ้นี่ไม่ได้แล้วอะ ไม่เอาไม่ใช่แล้ว
แคะแคะ
มันไม่ออกอะ มาแล้วทุกคน นี่ มันแบบมันนิ่มๆเหมือนกันนะมาทุกคน เอาไข่มาเลย แล้วก็โปะลงไปในนี้ เนยมันแอบแข็งอยู่เลยอ่ะมัชเมลโล่ เนยเนยไหวไหม ท่าอะไรวะเนี่ย
ไม่ชอบเสียงแบบนี้เลยอ่ะ
เสียวแล้วพี่ เสียวฟัน
ถ้ามันนี่มันจะเหมือนเค้กอ่ะทุกคนเวลาปาด
ประกอบเลย โอริโอใส เสร็จแล้วทุกคน
ว้า
นุ่มนิ่มไปหมดเลยอะทุกคนหนึบหนับ
ใช่ทุกคนคือเนี่ย feeling อ่ะมันจะเป็น feeling แบบคล้ายๆพวกชาไข่มุก
และนี่คือการลองโอริโอใส่ยักษ์ครั้งแรกในโลก
ไป
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมเอาลองลองลอง
ไม่ได้ อ่ะ
เฮ้ยจริงๆอ่ะ
มันไม่แย่นะมันไม่เข้ากัน
มันเหมือนเนื้อเม็ดไข่มุกแต่ว่ามันมีสองชั้นประกบกันอ่ะมันค่อนข้างหนาแล้วแบบว่าเคี้ยวแล้วแบบ บอกไม่ถูกผมรู้สึกมันไม่ค่อยเข้ากันแต่มันไม่แย่
ทั้งสองอันมันไม่แย่เลยทุกคนมันดีทั้งคู่แต่ทำไมพอกินด้วยกันแล้วมันไม่เข้ากันไม่รู้อ่ะ
ใช่ ใช่รู้สึกมันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่แต่จริงๆมันกินได้เนี่ย ถ้าเกิดกัดแบบไม่เต็มคำแบบสองชั้นต่อกันอ่ะกัดหน่อยๆอันนี้อร่อย
เออ
อืมเป็นไง
อร่อย
มันจะเหมือนแบบเคี้ยวชาไข่มุกเลยทุกคน
หนึบหนับ
ใช่แต่เมื่อกี้พอเราเอาสองชั้นประกบกันอ่ะมันเหมือนอารมณ์แบบดูดเอาไข่มุกมาเยอะๆเต็มปากมันจะ feel feel ประมาณนั้น มันแน่นไป
มันจะคำไม่รู้แย่หรือไม่แย่ ย้อย
ใส่อะไร
เป็นไง
ผมว่านะถ้าเราเปลี่ยนครีมตรงกลางอ่ะให้เป็นแบบว่ารสชาไข่มุกอ่ะอาจจะเข้ากว่านี้นะ
เนี่ยมันไม่เข้าคือไม่ถูกมันเข้ากันไม่ได้อะ
คือตอนนี้กินไปรู้สึกรู้สึกว่า feeling ของครีมอ่ะมันละลายในปากเร็วกว่าแป้งอีกเหมือนเรากินปุ๊บครีมมันเข้าคอหมดแล้วอะเหลือแต่แป้งที่เคี้ยวอยู่
เออ
แล้วแป้งก็มีความแบบว่าจืดๆไม่ไม่ได้หวานเท่าไหร่นะเพราะเราใส่น้ำตาลนิดเดียวเอาจริงมันแล้วแต่คนชอบอ่ะถ้าเกิดคุณชอบอะไรแบบหนึบๆหนำๆอ่ะมันอารมณ์เหมือนกินโอริโอที่แบบแป้งเยลลี่อ่ะแต่ว่าพอเราไปเทียบตอนเรากินอ่ะจะนึกภาพถึงโอริโอปกติไงซึ่งมันเป็นขนมปังกรอบ
อ๋อ
ใช่แต่ถ้าเกิดเรากินแบบเราไม่ได้ anti เราไม่รู้จักโอริโอมาก่อนอันเนี้ยถือว่าอร่อยเลยแต่ถ้าเกิดผมแนะนำนะถ้าใครไปลองทำตามนะครับลองเปลี่ยนสูตรนะครับไอตัว icing อันเนี้ยคุณลองหาผงกลิ่นชาเอาผงชาลิปตันอะไรเงี้ยไปใส่
เออเขาว่าเช่ากว่า
มันจะ feeling แบบกินชา
เช่า อ๋อเช่าเลย
เช่าเลยเหรอ
มันคือยังไงก็ได้แต่ว่าไอ้หนึบๆเนี่ยมันต้องไม่ใช่ครีมเค้กอะ
เออใช่
ข้างล่างเป็นครีมเค้กมันเลยไม่เข้าเดี๋ยวเขาลองฉีกให้ดูทุกคนอยากเล่นว่ะ
อืม หนึบหนึบมากฉีกยากนะลองดู
มันหนึบขนาดไหน
โอ้โหเนี่ยหนึบ
อือหือ
หนึบจริง เหนียวหนึบ อืม ใช้ได้
มันเหนียวจริงทุกคนมันหนึบหนับจริง
ใช่ดิมันมันหนึบจริง
ให้ดู น่ะ
คือ feeling เหมือนชาไข่มุกเลยยิ่งเรากัดตรงปลายๆอ่ะทุกคนเห็นปะ ตรงขอบขอบมันอ่ะมันเป็นเหมือนเม็ดๆอ่ะเนี่ยเหมือนชาไข่มุกมากใส่นมใส่กาแฟอ่ะผมว่าอร่อย
เม็ดมุก ใช่ คีบไม่ได้
แต่แต่ครีมมันมันไม่เข้าจริงๆเพราะถ้าเกิดใครมีอะไรอยากให้เราทำแบบแปลกๆอีกนะคอมเมนต์ได้เลยบอกเลยว่าสูตรเนี่ยผมใช้เวลาคิดค้นประมาณเป็นเดือนสองเดือน
คีบ ใช่แล้วทำมา
กว่าจะทำสำเร็จจริงๆนะก่อนที่แบบเราจะเทสได้
ทำทำมาสามสิบอันนะทุกคนกว่าจะได้เนื้อของโอริโอใสอย่างเงี้ย
ใช่คือตอนแรกเราทำแล้วมันเป็นเรื่องแบบ
ทำแล้วมันไม่ได้
เหลืองๆส้มๆน้ำตาลน้ำตาลนี่คือใสที่สุดเท่าที่เราจะหาได้ตอนนี้มากดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้ววันนี้แล้วเจอกันครับคุณหนุ่มชีแล้วคุณน้ำหนึ่ง หายเจ็บไหมจ๊ะ
หายแล้ว
เป็นไงล่ะฉันจุ๊บไปทีเดียวหายเลย
ไม่ใช่แล้วจุ๊บตอนไหน
เขินเขิน
ไม่มีไม่มีทุกคน
ไม่เก็บจุ๊บอยู่
ที่จริงเราก็คบกันนานละ
จุ๊บตอนไหน
every
กล้องตัด
ไหนจุ๊บ
day every
ออกไป
จุ๊บจุ๊บ
day every day every day I
โอ้ได้อะ
โอ้ยอยากจุ๊บอ่ะโอ้ยอยากจุ๊บ
ใครก็ถามว่าไม่เบื่อไหม every day ซ้ำๆจนตบแต่ไม่ไหว
ไปดีกว่า รู้สึกไม่โอเค
ใหม่ช็อกโกแลตเฮเซลนัทบราวนี่จาก Oppa and Ajumma มีหม้อบราวนี่อบสดหนึบหนึบหนับหนับใส่คนอบสิบนาทีกินได้เลยเป็นเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้